สวัสดีครับทุกคนนะผมวินโอชวินจีรโสติกุลนะครับ CEO แล้วก็ Founder ของ FutureSkill วันนี้นะครับจะมาสอนทุกคนนะครับในเรื่องของการสร้าง RAG AI Agent นะครับจากข้อมูลของคุณสู่มันสมองทำงาน 24/7 แทนคนนะครับ ชื่อไม่เกินจริงเลยนะฮะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย AI ฉลาดขึ้นเรื่อยๆ ก็นอกจากเขามีมันสมองที่ฉลาดขึ้นแล้วเนี่ยเขายังสามารถเรียนรู้ข้อมูลของตัวเรา เรียนรู้ข้อมูลขององค์กรของเรา หรือว่าเป็นโดเมนที่เราป้อนให้เขาได้นะครับ ซึ่งในหลักสูตรนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้กัน สิ่งที่คุณจะได้ไปแน่ๆนะครับเมื่อจบหลักสูตรก็คือ คุณจะสามารถสร้าง AI Agent ที่ต่อกับ LINE เป็นเอาไว้ตอบคำถามลูกค้าบน LINE ได้เลย2เนี่ยนะครับคุณจะเข้าใจคุณจะสร้างรวมไปถึงคุณจะประยุกต์ RAG ของตัวเองเป็น ไม่ว่าคุณจะมีข้อมูลส่วนตัวหรือขององค์กรที่อยากจะเอามาใช้ตอบลูกค้าเนี่ยหลักสูตรนี้ก็จะสอน แล้วก็คุณจะได้เรียนรู้ทั้งในส่วนของ ingestion pipeline เรื่องของ RAG retrieve and generate pipeline ที่ต่อกับ LLM เลือกโมเดลได้เลย แล้วก็3เนี่ยคุณจะได้ฝึกทำจริง ได้ผลงานจริงเป็นของตัวเองนะครับ คุณจะได้ RAG จริงกลับไปใช้ ซึ่งถ้าสมมุติว่าใครทำไม่ได้เนี่ยเรามี template แจกให้โหลดนะครับ พร้อมกับอธิบาย template ไปในคอร์สด้วย ที่คุณจะได้แน่ ๆ เลยได้ฝึกทำนะฮะในตัวอย่างก็คือจะเป็น AI สำหรับแนะนำผลิตภัณฑ์ขององค์กรเรานะครับทั้งแนะนำข้อมูลราคาเว็บไซต์ในการสั่งซื้อ หรือว่าข้อมูลเชิงลึกของผลิตภัณฑ์เนี่ยได้เลย ซึ่งคุณสามารถปรับปรุงแก้ไขข้อมูลเหล่านั้นนะแล้วมันก็จะสะท้อนเข้าไปหาตัว AI ที่ตอบออกมาไปตามข้อมูลที่ปรับปรุงจริงได้ แบบแทบจะเรียลไทม์เลย ซึ่งนะครับสิ่งที่เราเน้นนะครับในหลักสูตรนี้ก็คือว่าเราอยากจะสร้าง automation นะครับและ AI agent ที่สามารถใช้งานจริงได้ใน real world หลายครั้งเนี่ยเราเคยเรียนแล้วมันใช้ไม่ได้จริงนะครับ เพราะว่าบางทีมันง่ายเกินไปหรือว่ามันไม่ได้ถูกปรับ adapt ให้ทันกับโลกความเป็นจริงเนาะในหลักสูตรนี้เราก็เลยสอนตั้งแต่ basic ยันกระทั่ง advanced concept เพื่อให้เอาไปประยุกต์ใช้ในโลกความเป็นจริงได้จริงๆนะครับแล้วเราเนี่ยจะเรียนอะไรกันบ้างในหลักสูตรนี้คร่าวๆนะครับหลักสูตรนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าไม่ใช่ทฤษฎีแต่ว่าเป็น workshop base นะครับทฤษฎีก็อาจจะมีอธิบายสัก 10-20%เท่านั้นเองนะครับถ้าคุณสนใจทฤษฎีเนี่ยมันสามารถหาอ่านได้ทั่วไปนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะมาลงมือทำตามเรียนรู้แล้วก็อธิบายขั้นตอนรวมไปถึงที่มาที่ไปหรือเหตุผลนะฮะซึ่งในคอร์สเนี่ยจะสอนตั้งแต่basic เลยนะครับแล้วก็จะวิวัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับให้เป็นแบบ step by step ให้มันยากขึ้นนะฮะแต่ว่ามันจะใช้จริงได้มากขึ้น ตั้งแต่เรื่องของการทำ AI agent ต่อกับ LINE แบบง่ายๆ การทำ RAG ทั้งส่วนของ ingestion ข้อมูล แล้วก็ส่วนของการตอบคำถามแบบ step by step การทำให้ RAG เนี่ยรองรับไฟล์หลากหลายประเภท อย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นตัว PDF Excel นะครับ CSV Google Sheet หรือว่าพวก text base อื่นๆ ก็สามารถรองรับได้ แล้วก็นะครับเราจะทำยังไงล่ะให้ RAG เราเนี่ยสามารถที่จะป้องกันการเรียนรู้ซ้ำเนาะไม่ใช่ว่าใส่ไฟล์เดิมเข้าไปนะครับก็มี double record เกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็รวมไปถึงเราจะมาเรียนรู้เรื่องการปรับปรุง performance แล้วก็ผลลัพธ์ของตัว RAG ของเราเนี่ยให้ดีขึ้น โดยการทำ re-ranking technique แล้วก็ meta data filtering technique นะครับ หลักสูตรนี้เหมาะกับใครบ้าง ใครที่ควรเรียนหลักสูตรนี้นะครับ ก็คือว่าคนที่อยากจะเอา AI เนี่ยมาช่วยในการเพิ่มประสิทธิผลหรือว่าลดต้นทุน อย่างเช่นเจ้าของธุรกิจที่ไม่อยากจ้างพนักงานเยอะๆ อยากจะเอา AI มาช่วยในการทำงานเนาะ หรือว่าเราอาจจะเป็น Marketer ก็ได้ที่อยากเอา AI มาช่วยในการตอบแทนแอดมินเพื่อขายของนะครับ หรือเราอาจจะทำทีม Support CS Support ที่อยากจะเอา AI มาช่วย 2เนี่ยก็คือคนที่เป็น Automation Builder นะครับขององค์กรเนาะ เดี๋ยวนี้หลายองค์กรก็จะมีคนแบบนี้อยู่ ที่ทำงานในองค์กรหรือกับแผนกต่างๆ ที่ต้องสร้าง AI Agent มาช่วยทำงาน อย่างเช่นนะครับต้องการที่จะลดงานในฝั่งของแผนกบัญชีนะครับ ลงเอา AI Agent เข้ามาช่วยใช้นะครับ HR เนี่ยอยากที่จะสร้าง Company Knowledge Base ขององค์กรนะครับ มีนโยบายบริษัทกฎระเบียบต่างๆ อะไรอย่างนี้นะฮะ วันลาหยุดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เลย CS Support ที่แบบว่าอยากจะเอามาใช้ตอบคำถามลูกค้า หรือ Content Creation ที่แบบเอา AI Agent หรือเอา RAG เนี่ยเข้ามาช่วยในการสร้างคอนเทนต์ กลุ่มที่ 3 นี่ก็คือกลุ่มคนที่แบบอยากเริ่มต้นรับจ้างทำ RAG ให้กับลูกค้าถ้าสมมติคุณเป็นเอเจนซี่นะครับที่อยากจะสร้างเป็นเหมือนแบบ AI Automation Agency Business เนี่ยนี่คือหลักสูตรแรก ๆ เลยที่คุณควรเรียนนะครับบอกไว้เลย แล้วก็ข้อที่ 4 ก็คือคุณอยากจะเอา knowledge เฉพาะทางเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาแบบโดยใช้ AI agent เนาะอย่างเช่นอาจจะเป็นคุณอาจจะเป็นทนายที่อยากจะเอา AI agent มาช่วยให้คำปรึกษาเบื้องต้นเรื่องของกฎหมายเฉพาะทาง หรือว่าคุณเป็นแพทย์ หรือเภสัชที่อยากจะให้คำปรึกษาเบื้องต้นเรื่องของอาการ หรือว่ายารักษาหรืออะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งถ้าคุณมี knowledge เฉพาะทางเนี่ยหลักสูตรนี้เหมาะมาก ๆ ที่จะเอา RAG AI agent เข้ามาใช้ เพื่อตอบให้กับลูกค้าหรือ service ลูกค้าของเรา ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าหลักสูตรนี้ไม่ได้สอนอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็สำคัญ 1 คือเราไม่ได้สอนพื้นฐานของ AI นะครับ อย่างเช่น prompt engineer หรือ concept ต่างๆเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าหลักสูตรนี้เราเป็น workshop base นะครับ2เนี่ยเราไม่ได้สอนพื้นฐานเรื่องของ N8N และก็ automation ไม่ได้สอน setup N8N นะครับ ซึ่งสิ่งนี้คุณควรจะทำเป็นอยู่แล้วก่อนมาเรียนคอร์สนี้ 3นะครับเราไม่ได้สอนแค่เอา template มา copy นะครับวางนะครับ โดยที่คุณไม่เข้าใจหรือว่าเอาไปประยุกต์ไม่เป็นนะครับ คุณจะต้องเข้าใจในแต่ละส่วน ทักษะที่คุณต้องมีก่อนที่จะเรียนหลักสูตรนี้ได้นะครับ คุณจะต้องเคยใช้ N8N มาบ้างเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ต้องติดตั้งมาแล้ว หรือมี Account อยู่บนคลาวด์แล้วของ N8N 2เนี่ยคุณจะต้องเคยใช้ AI มาก่อนแน่นอนนะครับ แล้วคุณสามารถทำ prompt engineer เบื้องต้นเป็น แล้วก็นะครับถ้าคุณเคยใช้พวกแบบ Claude Project หรือว่า ChatGPT Project เนี่ยจะดีมากเลย เพราะว่าตัวนั้นก็คือเป็นคอนเซปต์ของ RAG เบื้องต้นเหมือนกันนะครับคุณจะได้เข้าใจมากขึ้น แล้วเครื่องมืออะไรบ้างที่เราจะใช้ในหลักสูตรนี้นะครับที่คุณจะต้องหาใช้หนึ่งก็คือว่า n8n Cloud หรือว่าจะเป็น Self Host แน่นอนอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นตัวหลักที่เราจะใช้กันเลย ซึ่งถ้าสมมติว่าคุณเข้าไปสมัคร n8n Cloud ได้เลยก็ไม่ยากนะ ถ้าคุณจะใช้จริงจังเนี่ยก็เสียเงินนะครับ ซึ่งไม่ได้แพงอะไรนะครับ หรือว่าถ้าคุณจะเอามา host เองก็ได้นะ อย่างผมเข้ามาเอามา host เอง อาจจะ deploy Docker หรือว่าใช้ Service ที่ช่วย deploy แบบง่ายไว อย่างตัวที่ผมแนะนำเลยก็คือ Railway เนาะที่ผมใช้อยู่เหมือนตัว Railway เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนาะก็อันนี้จะเป็นตัว Railway ที่ผมใช้อยู่นะครับ สามารถ deploy n8n Cloud แล้วก็หลาย ๆ แอปพลิเคชันที่เป็นแบบ Docker base หรืออยู่บน GitHub ได้ภายในระยะเวลา 5 นาทีก็เสร็จแล้ว ซึ่งง่ายและเร็วมาก ๆ แล้วก็ราคาของเขาเนี่ยไม่แพงเลยนะครับ มี trial ไว้ใช้ 30 วัน แล้วก็ถ้าคุณจะใช้ต่อหลังจากนั้นเนี่ยเดือนละประมาณแบบ 5 เหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ได้แพงอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นก็แนะนำสำหรับคนที่อยากได้ความง่ายไว Tools ที่คุณจะได้ใช้อีกเนี่ยก็คือตัว OpenAI Platform นะครับหรือว่าคุณอาจจะใช้ Open Router ก็ได้ ก็เดี๋ยวเราจะมา cover เรื่องนี้กันนะครับคุณจะได้ใช้ LINE Developer Platform แน่นอน แล้วก็คุณจะได้ใช้ Supabase ด้วย แล้วก็รวมไปถึง tools บางตัวเนาะนะที่เราเอามาใช้พิเศษ อย่างเช่นตัว Mistral AI หรือว่าตัว Cohere เราก็จะได้เรียนในหลักสูตรนี้เช่นเดียวกัน หวังว่าหลักสูตรนี้ตอบโจทย์ แล้วก็เป็นพื้นฐานรวมไปถึงการประยุกต์ใช้ตัว RAG Agent ให้คุณเนี่ยเอาไปใช้ได้จริงในโดเมนของคุณ แล้วพบกันในหลักสูตรฉบับเต็ม